เราอาจจะลงทุนจนลืมคำนึงถึงเป้าหมายนะครับ แล้วก็แบกรับความเสี่ยงที่มันมากจนเกินไป วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องของสิ่งที่มันเกี่ยวเนื่องกันในการวางแผนทางการเงินนะครับ นั่นก็คือเป้าหมายทางการเงินกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้นะครับ คือเราเนี่ยจะสามารถแบ่งเป้าหมายทางการเงินได้เป็นสองระดับนะครับ ระดับที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือความต้องการที่จำเป็นนะครับ ความต้องการที่จำเป็นเนี่ย มันก็จะพูดถึงเรื่องของการที่ เอ่อเป็นเป้าหมายที่เรา จำเป็นที่จะต้องใช้ จำเป็นที่จะต้องมี ไม่มีไม่ได้นะครับ อันดับที่สองนะครับ นั่นก็คือเป้าหมายทางการเงินแบบที่เรียกว่าต้องการ สิ่งนี้เป้าหมายระดับนี้นะครับ คือเป้าหมายทางการเงินที่เข้ามาเติมเต็มเนาะ ไม่มีก็ได้ ถ้ามีก็ดี นะครับ อันนี้ก็เป็นระดับที่สองนะครับ ที่เป็นเป้าหมายทางการเงินอีกรูปแบบหนึ่ง สำหรับตัวผมเองเนี่ย ผมมองว่าเป้าหมายทางการเงินนะครับ ที่จำเป็นเลยนะ นั่นก็คือการวางแผนการเงินนะครับอันนี้คือเป้าหมายแรกทางการเงินที่ผมมองว่าโคตรจำเป็นเลย ไม่ว่าจะเป็นวางแผนเกษียณนะครับ หรือว่าเก็บเงินเกษียณ หรือว่า วางแผนเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยง เรื่องของการทำประกัน การวางแผนเรื่องของการลงทุนนะครับ มันเป็นเป้าหมายทางการเงินที่จำเป็นนะครับ ควรให้มันเป็น first priority เนาะ เป็นอันดับแรกๆที่คุณควรที่จะตั้งเป้าหมายทางการเงินนะครับ เป้าหมายทางการเงินอีกแบบนึงนะครับ ที่เรียกว่า แค่เป็นความต้องการเฉยๆเนี่ย ก็อย่างเช่นเอ่ออยากไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายทางการเงินที่ดีนะ แต่ว่า ถามว่าถ้าเราไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย เป็นอะไรไหม ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ นั่นก็คือเป้าหมายทางการเงินที่เรียกได้ว่าเป็นระดับที่แค่ต้องการเฉยๆนะครับ เป็นเป้าหมายทางการเงินในระดับที่สอง ทีนี้เนี่ยพอเราถ้าสมมุติว่าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับ เราจะมองว่าเป้าหมายทางการเงิน ในชีวิตเราเนี่ยทุกอย่างเลยเป็นระดับเดียวกัน หมายความว่า เออเรื่องไปเที่ยวก็จำเป็น เรื่องแต่งรถก็จำเป็น เครื่องสำอาง ซื้อเสื้อผ้าแฟชั่นก็จำเป็น ทุกอย่างต้องใช้เงินหมด แล้วเราก็จะมองว่าทุกอย่างเนี่ย จะแก้ไขได้ด้วยการใช้เงินนะครับ ถ้าเราแยกสองสิ่งนี้ออกจากกันไม่ได้นะครับชีวิตเราก็จะค่อนข้างวุ่นวายนะครับ เพราะว่าจะต้องใช้เงินจำนวนมากในการที่เราจะทำให้เป้าหมายทางการเงินเนี่ยบรรลุได้ อย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะครับ ว่าเรื่องนี้มันสอดคล้องกันอยู่นะครับ ระหว่างเรื่องของเป้าหมายทางการเงินกับเรื่องของระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้นะครับ คือเป้าหมายทางการเงินเนี่ย ถ้าเราจะทำให้มันบรรลุได้นะครับ มันจะต้องมีการ ลงทุนเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ คือการลงทุนเนี่ยมันจะเป็นตัวลดระยะเวลานะครับ มันจะเป็นตัวผลักดัน เป็นตัวเร่ง เป็นเป็นการเร่งเครื่องให้เป้าหมายทางการเงินเนี่ย สำเร็จแล้วก็บรรลุได้โดยรวดเร็ว การเก็บออมเฉยๆนะครับ ก็ เป็นวิธีการที่ไม่ได้ผิดนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้ถูกซะทั้งหมด ซึ่งการที่เราเก็บออมเงินไว้เฉยๆเนี่ย แน่นอนในแต่ละปีเนี่ย มูลค่าของเงินมันลดลงนะครับ เงินที่เราเก็บไว้เฉยๆเนี่ย มูลค่ามันน้อยลง แต่ถ้าสมมุติว่าเราฉลาดที่จะนำเงินที่เก็บมาทำเรื่องของการลงทุน วางแผนเรื่องของการลงทุนให้ดีนะครับ เงินที่เก็บตัวนั้นแหละครับ จะเป็นตัวที่นำพาเรา ไปถึงเป้าหมายได้เร็วมากยิ่งขึ้น โดยการที่นำเงินออมไปลงทุนนะครับ นี่ก็คือเป้าหมายทางการเงิน ที่สามารถบรรลุได้เร็วขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยการที่เราจะไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นเนี่ย โดยการที่มีเรื่องของการลงทุนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ที่เราจะต้องทำนะครับ นั่นก็คือการวัดระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ในการที่คุณจะเริ่มต้นลงทุน เพราะ ถ้าสมมุติว่าคุณไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ย มีความสามารถในการรับมือกับการลงทุนได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ย มันจะทำให้การลงทุนของเรามีความเสี่ยงที่มากจนเกินไป แต่กลับกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณเป็น คนที่ประเภทที่สามารถยอมรับความเสี่ยงได้สูงๆนะครับ แต่ว่าคุณเลือกลงทุนอยู่แค่ระดับที่มันต่ำๆเนี่ย มันก็เสียโอกาสในการที่คุณสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนให้มันได้สูงมากขึ้นนะครับ ในระยะเวลาที่สั้นลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัววัดระดับนะครับ ทำให้เราเนี่ยไปเลือกที่จะลงทุนใน ทรัพย์สินหรือว่าในสินทรัพย์ในหุ้นในอะไรต่างๆได้นะครับ การวัดระดับเนี่ยก็จะเป็นเกณฑ์เบื้องต้นนะครับ ในการที่จะทำให้เราเนี่ยไปเลือกการลงทุนให้เหมาะสมกับตัวเราเองได้ โดยที่ไม่เสี่ยงจนมากจนเกินไป แล้วก็ไม่เสี่ยงน้อยจนเกินไป สมมุติว่าผมต้องการมีเงิน สิบ ล้านตอนที่ผมเกษียณ แล้วผมก็คิดคำนวณออกมาแล้วเนี่ย ผมอาจจะต้องเก็บเงินแล้วก็มีการลงทุนให้ได้ผลกำไรตอบแทนกลับมาปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอผมประเมินเรื่องของระดับความเสี่ยงในการลงทุนแล้วเนี่ย ผมยอมรับได้อยู่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนในการวางแผนใหม่นะครับ สมมุติว่าระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้เนี่ยมันน้อยกว่าเนาะ น้อยกว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้เนี่ย เราก็จะต้องมาปรับลด เอ่อ ในส่วนของเป้าหมายในการเก็บนะครับ จากที่มันเคยเป็น สิบ ล้านเนาะ มันอาจจะลดลงมาเหลือสัก แปด ล้านหรือว่า ห้า ล้าน ตามลำดับขั้น แล้วเราก็มาคำนวณดูว่ามันสอดคล้องกับความเสี่ยง ที่เรายอมรับได้หรือเปล่า หรือว่าอีกทางหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการที่เราเนี่ย เอ่อ เพิ่มเงินลงทุนในแต่ละเดือนเนาะหรือว่าเงินลงทุนในแต่ละครั้งที่เราสะสมเข้าไปใช้ในการลงทุนเนี่ยให้มันมากขึ้นเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายให้ได้เร็วขึ้นนะครับโดยที่ระดับความเสี่ยงเนี่ยมันยังอยู่ในระดับที่เรายอมรับได้นะสมมุติว่าเราเป็นคนที่ยอมรับได้ในระดับที่กลางๆนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอย่างเงี้ยอ่าเราก็ ใช้เงินในการเก็บสะสมเนี่ยให้มันมากหน่อยนะครับใช้จ่ายฟุ่มเฟือยให้มันน้อยลงหน่อยแล้วก็เอามาเก็บให้มันมากหน่อยอย่างนี้นะครับถึงเป้าหมายแน่นอนนะครับ ทีนี้นะครับหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้เนี่ย มันอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไปดูวิธีการนะครับ ประเมิน ระดับความเสี่ยงของตัวเราเองนะครับ สิ่งนี้นะครับลองทุกคนลองทำได้นะครับง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดคอมพิวเตอร์แล้วก็ให้พวกเราทำตามกันได้เลยนะครับวิธีการง่ายๆนะครับ ทำตามนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็เข้าไปที่ Google Chrome เนาะ พอเราเข้าไปที่ Google Chrome แล้วเนี่ยเราก็ไป search นะครับ ว่า แบบ ทดสอบระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้นะครับ พิมพ์ลงไปเลยนะครับแบบทดสอบระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้นะครับ ค้นหาครับ ทีนี้นะครับมันก็จะขึ้นมานะครับว่ามีแบบทดสอบระดับความเสี่ยงของสถาบันทางการเงินต่างๆนะครับให้เราเลือกไปที่แบบทดสอบระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ของเซตนะครับ อ่านเงื่อนไขให้ครบนะครับแล้วก็ ติ๊กยอมรับเงื่อนไข ทีนี้เนี่ยแบบทดสอบระดับความเสี่ยงเนี่ยมีแบบทดสอบอยู่แค่ประมาณสิบข้อเท่านั้นเองนะครับเป็นคำถามง่ายๆนะครับเรารู้สึกยังไงเราเอ่อเข้าใจยังไงเราก็ตอบไปตามนั้นนะครับตอบไปตามตรงนะครับ นั่นก็คือเรามันมันจะสะท้อน ความต้องการของเราจริงๆนะครับว่าเรามีความเสี่ยงที่ยอมรับได้อยู่ที่เท่าไหร่เรามาไล่ดูแต่ละข้อเลยนะครับข้อที่หนึ่งนะครับถามว่าปัจจุบันนะครับคุณอยู่ในช่วงชีวิตใด เนี่ยตอบง่ายๆเห็นไหมครับ ตอบได้เลยครับในเรื่องของการลงทุนเมื่อพูดถึงความผันผวนคุณนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรก หรือว่ายกตัวอย่างข้อที่สี่นะครับหากลงทุนแล้วขาดทุนเนี่ยคุณคิดว่าอะไรคือ สาเหตุในความคิดของคุณนะครับที่ทำให้คุณขาดทุน ก็ลองไปเลือกตอบกันดูนะครับ มันก็จะมีแค่ประมาณสิบข้อเท่านั้นแหละครับไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ พอเราตอบคำถามทุกข้อครบหมดแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะกดประมวลผลได้เลยนะครับเพื่อที่จะดูว่า ผล ในการประเมินความเสี่ยงของคุณเนี่ยอยู่ในระดับใดนะครับอ่าก็จะมีตัวเลขออกมา พอร์ตการลงทุนของคุณเหมาะสม ที่จะ ได้รับผลตอบแทน หกจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ อ่าเห็นไหมครับ โดยมีการแบ่งสัดส่วนให้ด้วยนะครับว่าควรลงทุนไว้ในไหนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะ เป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับ ให้เราเห็นได้ว่า เอ้ยความเสี่ยงที่เรายอมรับได้เนี่ยมันอยู่เท่าไหร่นะครับ มันก็จะไปประกอบกับการที่เราเนี่ยใช้วางแผนทางการลงทุนนะครับ วางแผนในการตั้งเป้าหมายในชีวิตนะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ง่ายๆเองนะครับ แค่นี้เราก็สามารถที่จะ ทราบระดับความเสี่ยงในการลงทุนของเราได้แล้วนะครับ แล้วก็เอาไปประกอบการลงทุนนะครับ ในเรื่องของการวางแผนเป้าหมายในชีวิตนะครับ เป้าหมายในการลงทุนได้ เพียงง่ายๆเท่านี้เองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำลิงก์แล้วก็เป็น คิว อาร์ Code นะครับ แปะไว้ให้ในวิดีโอนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะสแกนหรือว่าเข้าไปตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะไปลองประเมินความเสี่ยงที่ยอมรับได้กันให้ครบทุกคนนะครับ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยความเสี่ยงที่เรายอมรับได้เนี่ยในการลงทุนเนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่ สำหรับคนที่สนใจแล้วก็กำลังทำเรื่องวางแผนการลงทุนนะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็ กดถูกใจเพจนะครับ เพื่อที่จะเราจะได้ไม่พลาดนะครับ เวลาที่เรามีเรื่องของการนำความรู้หรือว่านำเทคนิคใหม่ๆในการวางแผนเนี่ยมานำเสนอนะครับ ฝากด้วยนะครับ